มาดูสิครับผมว่าเรามาเจอกับใคร น้องตัวจริงเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่บอทใช่ไหมครับ ไหนขอดูหน่อยสิ ว่าน้องนั้นจะโหดอย่างที่ใครหลายๆคนต่างก็รีวิวหรือเปล่า ดูจากจี้แล้วก็โหดอยู่นะครับผม แต่เรามันสายวิกอะเนาะ อืม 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 เป็นไรอะ เรากำลังมั่นใจอยู่ และยังเป็นอีกาอีกเหรอครับผม ไม่ได้เป็นระเบิดหรอที่เป็นรูปปลาระเบิด ไม่ใช่ เป็นอีกานั่นแหละ เป็นอีกาก็ได้ จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซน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  มาดูกันว่าใครจะได้วิกก่อน เย้ คุณได้วิกเป็นคนแรก ถอยลูกเต๋าเลย ห้า ห้าสิบ สิบสอง โอ้โห หายไปหมดเลยครับ จะมางงมาเงาอะไรกันตอนนี้ แล้วก็ก่อสร้างไปเลยครับ กดมาตรงนี้ครับ แล้วก็เมืองผุดด้วยครับ แล้วก็วาร์ปไปตรงนู้นเลยครับ อืม ใครสั่งใครสอนให้วาร์ปไปตรงนู้นครับ ผมจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ได้อะไรอ่ะ พ่อปู่ พ่อปู่ทำอะไรได้นี่ กดไป อ่ะเรียบร้อย เอาวางตรงนี้ก็เรียบร้อย ถ้าทอยเบิ้ลสองได้ก็คือ อ่ะเรียบร้อย ไหนลองใช้พ่อปู่สิ สเปรย์พ่อปู่ สวยละ <laughs> ไม่น่าใช้เลยครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ความสามารถของอะไรเราก็ไปอย่าไปใช้พร่ำเพรื่อนะ เออ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ พ่อปู่ล้างแมป <laughs> ทำไม ทำไมเพิ่งบอก ทำไมเพิ่งบอกล่ะ เฮ้ย แล้วก็บอกลุงช้าเกิน แพ้เลยเนี่ย <laughs> แย่จริงเลย ว้าว มาเจออีกแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้เปลี่ยนตัวนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเล่นใส่วิกกับน้องก็คงไม่ไหว โดนล็อกโกงอยู่ดี เอาใส่ลบมาสู้บ้างดีกว่า อืม ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงดีนะครับผม เพิ่งมา อ๋อ ไม่ใช่ มันเป็น เอ๊ะ แต่วันนี้ก็วันพุธนี่ เมื่อวานวันอังคารเล่นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ สงสัยเกมนี้คงสนุกมากนะครับผม อืม อยู่ไหนก็โดนนะบอกเลย อุ้ย เขาใช้ดูดแถวด้วยอ่ะ ซึ่งมันดีกว่าการดึงนะครับผม เพราะการดึงความสามารถมันจะไปทับกับเชิญเงาเนาะ ใช่ไหม แปดสิบแล้ว อืมเมืองแพงจัง จะลายวิกแล้วเหรอ หากเธอใจเย็นเลยลองฟังฉันสักหน่อย ใจเย็นก่อน จะทอยเบิ้ลสองแล้ววิกเลยไม่ได้นะ เอเก
십이.
อ่าทอยสิบสองได้อยู่
카드를 보관합니다.
เขายังไม่ได้ทอยเลยอ๋อ warp ไม่ได้นะ เอ๊ะความสามารถนกมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ
십일.
warp นี่ ทอยแม่นร้อยเปอร์อันนี้น่ากลัวมาก เขาไม่ได้มีการดึงใช่ไหมแต่เขามี การ burn เงิน นั้นเราก็ต้อง burn เงินเขาเหรอ ใครจะไปทำอย่างนั้นอ๋อแล้วก็ข้อควรระวังอย่าเดินผ่านเขาเป็นอันขาด เอ๊ะ แต่เขาก็ไม่ได้มีความสามารถ ที่เรียกว่า
My turn.
การเดินนี่ว่า นะโดรนมาป้องกันหน่อย
My turn.
ทอยเบิลสองครับ ทอยได้ด้วยครับ
더블 이.
เขาไม่ได้มี costume ไปกลัวพร่ำเพรื่อ แถวสุดท้ายเลย ขังกงด้วยเอาไปโอ้ยยกเป็นห้าพันทางนี่ อ๋อกัน warp กัน warp นี่รวมกับกันยกด้วยไหม ยังไงฮึ อุ้ยเมืองนี้แพงมากเลยนะเนี่ย ไหวปะ คิดว่าไม่ไม่น่าไม่น่าไหวไม่น่ารอด ทอย แปดก็แล้วกันออกสิบ โอ้ยออกแปดเบิร์นด้วยไอ้ ทำไมมือไม่ค่อยขึ้นเลยอะตั้งแต่อัปเกรดเนี่ย
십일.
อ๋อ
카드를 보관합니다. My turn.
อ๋อ ผมท้อเหลือเกิน เด้งดึงโอเค อย่าลืมโจมตีเขาด้วยนะครับผมคุณมีนกผมก็มีนก เห็นไหมหายหมดงงเงา เอ๊ะเงาอ๋อข้างหน้าเราอาจื้ย โอเคตัดเมืองตัดไฟตัดทั้งหมดเลยเหรอ นึกว่าเลือกหนึ่งเมืองที่ตัด เธอก็เวอร์เกิน
포충 카드를 보관합니다.
อืมทำไงดี อ้อย เอาการป้องกันเอาป้องกันการขโมยเงินเอาป้องกันการดึงเอาป้องกันหมดเลย
포충 카드, 카드를 보 관합니 다.
เยี่ยมครับ เดี๋ยวผมจะทอยเบิ้ลสอง เฮ้ยทอยสิบสองก็ได้นี่ ไม่ได้สิบตายแน่ๆตายอย่างอนาถด้วย ทอยเบิ้ลสองดีแล้ว โอเคผมได้ทำการทอยเบิ้ลสองแล้วครับแล้วก็ทำการเชิญตรงนี้แต่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีตังค์ก่อสร้างแลนด์มาร์ค โธ่ น่าสงสาร ดึงมาตรงนี้ก็จบแล้วเนี่ย
포충 카드.
ก็นึกว่ามันจะสร้างให้แต่ลืมว่าไม่มีตังค์นะครับ ผมผิดเหรอที่ผมขี้ลืม อ่ะ เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกนิดๆละ รู้สึก ท้อแท้ อ่อนแออ่อนแรง อ่าไอตัวเรามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ที่เขาจะ ยกเว้นข้ามทางตลอดตลอดเงี้ย เออ ทอยแม่นร้อยเปอร์ด้วยอย่าบอกนะทอยสิบสอง อ๋อใช่ยิงด้วย
십이
อ๋อ อ๋อแต่เขาโอ้ยเขาโดนเงินเงินเมื่อไหร่เนี่ย
구
เก้า โอเค เติมตังครับผม ใช้เลยไหมล่ะ อ๋อใช้ใน turn ถัดไป ใช้ในการทอยถัดไปไม่ใช่ turn ถัดไป ทำไมไม่มาโจมตีเราอ่ะแปลกแปลกมากแปลกสุดๆเพราะอะไรเหรอ
My turn.
เราจะได้เห็นวันที่ความสามารถในการยกเว้นค่าบันทางของน้องไม่ติดไหม อืม
랜드마크 건설.
เห็นไหม เฮ้ยเห็น โอ้ยกเว้นร้อย Oh what the what the Oh my god ทอแล้วเนี่ย เนี่ยมันวางได้แล้ว สี่นี่มันเมืองเรานี่ ชักจะหยามกันมากเกินไปแล้วนะ ใช้เลยครับผมเติมตัง เติมตังแล้วเติมไอเทมจำกัดด้วยไหมเติมด้วย map map อะไรเนี่ย map โคตรดี โคตรอวยเลย ห้า อ้อย อ้อยใช้ความสามารถเขาแล้วครับอ้อยเขา warp แล้วครับเขา warp ไปตรงไหนครับผมจะโดนหรือไม่ปฏิตันชมตอนต่อไป จะวิกเหรอ บ้าจะวิได้ยังไงวิไม่ได้ สิบสองไป
십이
แล้วโคลุงไม่รู้ไปทอยแม่นมาจากไหนทอยแม่นมากเลย
랜드마크 건설.
อ้าวยกเว้นละ
My turn.
เตะก็ไม่มี แปดเก้า ออกเจ็ดโอ้โหเมืองแพงมากนะนั่นน่ะ ซีดซีดซีดรอเลยครับ
방어 카드를 사용할까 요?
เอาก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้น <laughs> บิวตัวเองเพื่อ ไม่ได้แพงขนาดนั้นเมืองแถวแรก แล้วเงาอ่ะคูณสามร้อยเปอร์อ่ะสามร้อยจากเท่าไหร่อ่ะ
카드를 보관 합니다.
อ๋อ สามร้อยยี่สิบคูณสามร้อยพันเองเหรอ
랜드마크
สามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คูณเท่าไหร่คูณสามเหรอ โอเค เอา เอาน้องโดนเราหายไปแล้วครับ แล้วก็เราน่าจะตายภายในสามสองหนึ่งปุ้งวี ปุ๊กกุ้งอ้อย เออยังรอด ยังรอดอยู่เอาอีกเอาอีกชอบชอบชอบ โจมตีอีกดิ
육
อุ้ย โอเคเราต้องทอยเบิ้ลสองให้ได้เท่านั้นแหละ แล้วเราก็จะได้ของมาด้วยของสมนาคุณ พายุหมุน เอามาทำอะไรลิ ว้ามาตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับดึงเขาไปตรงนี้เลยครับ
랜드마크 건설.
อืม ยกเว้นข้ามมาทางไหมยกเว้นอยู่แล้ว เราก็แค่อยากให้เขาแบบ ไปตกตรงนั้นเล่นๆว่างเหรอ
이
ก็ว่างไม่ว่างนะเล่นมาจะเนี่ย ห้านาทีแล้วยังไม่เสร็จเลยเนี่ยตอนนี้ ยกอีกไหม ยกอีก ยกแล้วยกอีก อะไรอ่ะ อือฮึ
My turn.
ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทอยเก้าไปกัน ได้แปดเอ้ย ซีด
방어 카드 를 사용할까요?
เอ้ยเมืองเริ่มแห้งแล้วเมืองเริ่มแห้งแล้ว
이럴 수가.
เขาไม่มีคูณสองสี่แปดอ่ะเขาตกเมืองตัวเองตั้งเยอะ
구
ตกเมืองเราด้วยขอบคุณครับ
카드를 보관합니다.
อืม อ่ะไปยกเว้นไป ยกเว้นไป ยกเว้นไป ยกเว้นไปละ ทำแล้วก็ทำละอ่ะดึงด้วยตายก็ได้
이럴 수가.
โจมตีประมาณหนึ่งแสนครั้ง รอดทุกครั้ง ชนะด้วยนะ <laughs> ตัวเมตาใหม่อ่ะ